ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว กรรไกรตัดกิ่ง ไร้สายนะครับ มาดูกันนะครับ มันตัดดีมากเลยนะครับ ตัดคมมากเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้กดเปิดปิดเครื่องตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มเปิดปิดเครื่อง ก็สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ถ้า เปิดมา มันจะไม่ติดนะครับ มันมีระบบ safety นะครับ กดค้างยังไงก็ไม่ติดนะครับ ก็คือ ต้องกดสองรอบนะครับ มันถึงจะติด กดค้างสองรอบนะ เมื่อกี้ผมไปกด ค้างสองรอบแล้วมันก็เลยติดนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูใหม่นะครับ กดค้างตรงปิดเครื่องนะครับ กดเปิดกด กดรอบเดียวนะ กดปุ๊บแล้วมันก็เปิด ทีนี้มันจะมีระบบ safety นะครับ ก็คือกดค้างจะไม่เปิดนะครับ เราต้องกดย้ำสองรอบนะครับ เดี๋ยวนะครับ กด กดเร็วๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะเปิดระบบให้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรากดรอบเดียวมันจะยังไม่ปิดเครื่องนะครับ อันนี้ เราต้องกดค้าง ดังตืดมันก็ปิดเครื่องนะครับ แต่ถ้าเราเปิดเรากดรอบเดียวเปิดเลยนะครับ กดเปิด อันนี้ก็คือเปิดระบบนะครับ ส่วนการใช้งานก็คือระบบ safety นะ อันนี้ให้ดูอีกรอบนึง เรากดย้ำๆไปสองรอบมันก็เปิดระบบแล้วนะครับ สำหรับการตัดกิ่งไม้นะครับ อันนี้ผมตัดกิ่งขนุนนะครับ มันตัดได้ง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่า ยังใหม่อยู่นะครับ ก็คือยังคมอยู่ ตัดย่อยกิ่งไม้ก็ได้นะ อันนี้ก็คือที่ ลงมาจากต้นไม้เมื่อกี้นะครับ อันนี้กิ่งใหญ่นะครับ กิ่งใหญ่มาดูกิ่งใหญ่กันนะครับ กิ่งใหญ่ก็คือเต็ม เต็มปากเลยนะครับ คำเตือนก็คืออันตรายนะครับ ห้ามเอานิ้วไปแหย่นะครับ ก็คือให้ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าจะทำการลับคมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้แบตเตอรี่เป็นแบตลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ แบตเตอรี่ที่ ซื้อมากับเครื่องมันน่าจะเป็นตัวบางๆนะครับ บางๆเบาๆนะครับ อันนี้ผมใช้ลูกใหญ่ของเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้ามันจะได้อยู่ได้นานหน่อยนะครับ อันนี้ผมซื้อมาเครื่องเปล่านะ ราคาประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ เฉพาะ กรรไกรเปล่าๆ ไม่ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ ก็ใครอยากได้ตัดได้นานก็แบตใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใคร อยากให้มันเบาๆนะครับ ก็ใช้แบตเล็กก็ได้นะครับ อันนี้มันก็หนักมือนิดนึงนะครับ แต่ว่า มันตัดได้นานนะครับ มีระบบ safety นะครับ ถ้าเราไม่ได้ตัดไปสักพักหนึ่ง มันจะ safety ให้เรานะ ก็คือเราไม่สามารถกดตัดได้นะ อันนี้ก็กดตัดไม่ได้นะ ถ้าเราจะเปิดระบบใหม่อีกรอบหนึ่งเราก็กดย้ำสองรอบนะ แบบนี้นะ น่าจะย้ำหลายๆรอบนะ มันก็จะเปิดระบบให้ แต่ถ้าเราจะต้องการปิดปากมันนะครับ เรากดค้าง จนกว่ามันจะได้ยินเสียงตืดนะครับ ตืดๆแบบนี้นะครับ ก็คือมันปิดปากให้แล้วนะ อันนี้ก็คือเก็บเครื่องมือได้ กด ปิดตรง ปุ่มแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่ ถ้าเราใช้งานนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ ก็กดย้ำหลายๆรอบนะ แบบนี้นะครับ มันก็จะเปิดปากให้ ปิดระบบก็กดค้าง ประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิว เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ